Wow.
โครงการปันรักปันสุขส่งความห่วงใยให้ประชาชนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ครับ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 21 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 และคุณสิริกัญญาดิลเนตรประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ 21 กำลังพลและสมาชิกแม่บ้านของหน่วยนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมภายใต้โครงการปันรักปันสุขส่งความห่วงใยให้ประชาชนสร้างสังคมแห่งการให้และแบ่งปัน หน่วยทหารไม่เคยทอดทิ้งประชาชนการดำเนินการกิจกรรมนี้นะครับอยู่ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 อย่างเคร่งครัดออกบริการบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่มารับบริการภายในโรงพยาบาลเลยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ครับ
Okay.